สวัสดีค่ะผู้เรียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ทดสอบสายสัญญาณ ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะบางครั้งเมื่อเรามีการ ต่อ สายสัญญาณนะคะ ในแต่ละประเภทแล้ว บางครั้งเราก็ต้องมาเรียนรู้ในการทดสอบสายสัญญาณตัวนั้นว่าใช้งานได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งปกติสายสัญญาณเราก็เห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วในการใช้งานนะคะ ซึ่งบางครั้งเราใช้งานอยู่แล้วเกิดติดขัดหรือใช้งานไม่ได้ เราก็จะมีวิธีการทดสอบนะคะ ให้ผู้เรียนสามารถนำวิธีการนี้ไปทดสอบสายสัญญาณได้นะคะ ซึ่งสายสัญญาณในยุคปัจจุบันก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นกับเราเป็นอย่างมากนะคะ ในการใช้งาน เพราะนั้นในบทเรียนนี้ก็จะเป็นการให้เรียนรู้ถึงการใช้งานของอุปกรณ์ทดสอบสายสัญญาณนะคะ ถ้าผู้เรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะ